นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับสำหรับการคัดเลือกนะครับนักกีฬาฟุตบอลในโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนหนองโนประชาสรรค์นะครับ มีการดูตำแหน่งนะครับในการคัดครับ
ตัวหนึ่งเบอร์เก้าสีม่วง
เป็นบรรยากาศนะครับ
เอ็ม ศูนย์หนึ่ง เอ็ม ศูนย์หนึ่ง เอ็ม ศูนย์หนึ่งมาสองเหรอ
ช่วงนี้ก็ดู เบสิกพื้นฐานนะครับสำหรับ ก่อนที่จะลง ทำเกมนะครับเพื่อดูตำแหน่งต่างๆนะครับว่า ความสามารถของนักกีฬาที่มาคัดนะครับจะมีทักษะ ผ่าน การคัดเลือกไหมนะครับ โรงเรียนหนองโนประชาสรรค์นะครับก็ตั้งอยู่ที่ ตำบลหนองโนอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับ สังกัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับ บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการสุภทักษ์ดียิ่งนะครับรองผู้อำนวยการบำรุงฟอกนาทรายนะครับ ก็ เปิด โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านกีฬาฟุตบอลนะครับได้การรับรองนะครับให้เป็นหลักสูตร พิเศษนะครับ จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ กระทรวงมหาดไทย ซึ่งก็ จัดการศึกษาในรูปแบบพิเศษนะครับมา ก็ประมาณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ก็ถือว่ามีพัฒนาการค่อนข้างดีนะครับในส่วนของ การปลุกปั้นนักกีฬาฟุตบอลนะครับซึ่ง ก็ ผลงานหลายๆผลงานที่ผ่านมานะครับก็สร้างชื่อเสียงให้กับทางโรงเรียนและก็ต้นสังกัดนะครับแล้วก็พัฒนานักเรียนนะครับ สู่ความเป็นเลิศนะครับก็ หลังจากจบม หก นะครับก็ ไปศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทั้ง ทางด้าน การกีฬาหรือว่าทางด้านสาขาอื่นนะครับตำรวจทหารก็ มี ไปสอบก็ได้ผลคะแนน คะแนนพิเศษนะครับเพิ่มเติมก็ทำให้สามารถสอบคัดเลือก ผ่านหลักสูตรนะครับเป็นนักเรียน อย่างผลงานที่ผ่านมานะครับก็สอบได้โรงเรียน จ่าทหารเรือนะครับ โรงเรียนจ่าอากาศแล้วก็นักโรงเรียนนายสิบทหารบกนะครับ ก็มีนะครับในส่วนของมหาวิทยาลัยนะครับก็ มีมหาวิทยาลัยทั้งของรัฐและเอกชนนะครับทั้งใน ส่วนของโควต้านะครับโดยเฉพาะ โรงเรียนหนองโนประชาสรรค์นะครับทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะครับ ซึ่งโดยท่านดรกสมชนะวงศ์นะครับ ก็ให้ทุนการศึกษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ไปเป็นนักกีฬาฟุตบอลนะครับ แล้วก็มีส่วนที่ความสามารถได้เซ็นสัญญาเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับ ก็ จากโรงเรียนหนองโนประชาสรรค์ก็ประสบความสำเร็จมาแล้วหลายรุ่นนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับทางผู้ปกครองนะครับที่ส่งลูกๆมาคัดนะครับ ก็อาจจะได้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนากีฬาฟุตบอลนะครับ ที่นี่จะเป็นลักษณะโรงเรียนกินนอนนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงนะครับ เป็นในส่วนที่จะเป็นค่าอาหารเท่านั้นนะครับ ส่วนอื่นก็เป็น ส่วนที่ผู้ปกครองจะต้อง รับผิดชอบในส่วนของค่าใช้จ่ายส่วนตัวอะไรต่างๆส่วนโรงเรียนนะครับก็มี สวัสดิการทั้งในเรื่องของที่พักนะครับ เรื่องชุดอะไรต่างๆก็มีให้นะครับ โดยเฉพาะนักเรียนที่เข้ามานะครับ ก็จะได้สวัสดิการในเรื่องของชุดนักเรียน ชุดกีฬานะครับ รองเท้านะครับ กระเป๋านะครับ แล้วก็เครื่องเครื่องเครื่องเรียนนะครับต่างๆนะครับ โรงเรียนก็สนับสนุนให้ฟรีนะครับ โดยเฉพาะนักเรียนในโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านกีฬาฟุตบอลนะครับ ก็ อย่างเช่นรองเท้านี่ก็ให้ ปีการศึกษาละสองคู่เลยนะครับรองรองเท้านักเรียนนะครับ ส่วนเรื่องชุดก็ให้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของ เงินค่าบำค่าอุปกรณ์การเรียนนะครับ ค่าชุดอะไรต่างๆ ก็ให้สวัสดิการเหมือนกับโรงเรียน รัฐบาลทั่วไปนะครับ ก็จบหลักสูตร กระทรวงศึกษาธิการนะครับ ก็เป็นมาตรฐาน ของโรงเรียน ที่ ในกำกับของ
มีครับประตูพร้อมอยู่ครับ
รัฐนะครับ
แป๊บนึงครับ ประตูมีสองตัวนะ
เพราะฉะนั้น ลูกๆที่มาพักนี้ก็ ไว้วางใจได้ว่าที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนหนองโนประชาสรรค์ก็มีมาตรฐานนะครับ ตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการนะครับ แล้วก็ในส่วนของการพัฒนาความเป็นเลิศทางด้านกีฬาฟุตบอลก็ ถือว่าดีเยี่ยมนะครับ นักเรียนก็ประสบความสำเร็จนะครับ ต้องขอบคุณผู้ปกครองนะครับ ที่ให้การสนับสนุนและก็ไว้วางใจโรงเรียนหนองโนประชาสรรค์นะครับ ส่งลูกๆมาเรียนที่โรงเรียนหนองโนประชาสรรค์ ก็ สำหรับ การคัดเลือกในปีการศึกษานี้นะครับ ก็คงจะ ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ แล้วก็จะเริ่มปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใหม่นะครับ ก็สำหรับในการบรรยายในเรื่องของการรับสมัครก็
ครับก็
คงจะมีเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
อันดับแรกนะครับก็ขอ